เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับงานชลประทาน ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐานว่า อ่างเก็บน้ำคลองหลวงที่กรมชลประทานจะก่อสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำคลองหลวง และมีระบบส่งน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำโดยตรง เพื่อการส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกประมาณ สามหมื่นสองพัน ไร่ ตามโครงการที่วางไว้ได้ เป็นการแก้ไขการขาดแคลนน้ำ และยังช่วยบรรเทาอุทกภัยในฤดูน้ำหลากอีกด้วย จังหวัดชลบุรีได้กำหนดให้มีการประกวดการตั้งชื่ออ่างเก็บน้ำคลองหลวง อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี โดยชื่อที่ชนะการประกวดคือ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทร เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดชลบุรี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด กรมชลประทานมีแผนดำเนินการก่อสร้าง โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวง จังหวัดชลบุรี โดยพิจารณาศึกษาความเหมาะสมของโครงการ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อราษฎรมากที่สุด และมีผลกระทบต่อความเดือดร้อนของราษฎร และสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กรมชลประทานได้ว่าจ้างบริษัท Southeast Asia เทคโนโลยีจำกัด และบริษัท แมคโครคอนซัสแตน จำกัด เพื่อดำเนินการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม Environmental Impact Assessment หรือ อี ไอ เอ ซึ่งการศึกษาแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือคชก.เห็นชอบในรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ต่อมาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ มีมติเห็นชอบการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยให้กรมชลประทานปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบอย่างเคร่งครัด ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กรมชลประทานได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินโครงการ และกรมชลประทานได้ประกาศวันเริ่มดำเนินการก่อสร้างโครงการ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีแผนงานก่อสร้างโครงการ เจ็ด ปี คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และใช้งบประมาณการก่อสร้าง หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท รวมค่าที่ดิน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติในหลักการ การเพิ่มกรอบวงเงินของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวง จังหวัดชลบุรี จากวงเงินเดิม หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เป็นวงเงิน เก้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน สามแส นหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ขยายระยะเวลาดำเนินโครงการจากเดิม เจ็ด ปี โดยตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็น สิบ ปี ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลักษณะทั่วไปของลุ่มน้ำคลองหลวง ลุ่มน้ำคลองหลวง มีพื้นที่ทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ หก อำเภอ ในจังหวัดชลบุรี ได้แก่อำเภอบ้านบึง อำเภอพานทอง อำเภอพนัสนิคม อำเภอเกาะจันทร์ อำเภอบ่อทอง และอำเภอเมืองชลบุรี โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวง เป็นโครงการในแผนพัฒนาแหล่งน้ำ ในลุ่มน้ำคลองหลวง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำบางปะกงตอนบนและสาขา สามารถกักเก็บน้ำได้ เก้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตร และมีพื้นที่ชลประทาน สี่หมื่นสี่พัน ไร่ เหตุผลและความจำเป็นของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวง หนึ่ง เพื่อบรรเทาการเกิดอุทกภัย ส่วนใหญ่มาจากฝนตกหนัก ทำให้เกิดสภาวะน้ำป่าไหลหลากมามาก และคลองหลวงไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน มีปริมาณน้ำด้านตะวันออกของคลองส่งน้ำสายใหญ่ท่าลาด ไหลล้นเข้าไปในตัวคลอง และบ่าลงมาทางด้านใต้ บริเวณพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเป็นประจำ ส่วนใหญ่อยู่ในอำเภอพานทอง และอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี สอง เพื่อรองรับความต้องการน้ำในอนาคต คาดว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีความต้องการน้ำในลุ่มน้ำคลองหลวงประมาณ สองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ เพื่อการเกษตร หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่ออุปโภคบริโภค หก ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่ออุตสาหกรรม หกสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ดังนั้น จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการจัดหาแหล่งน้ำต้นทุน สำหรับรองรับความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้น โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทร เป็นอีกหนึ่งโครงการในแผนการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับราษฎรชาวชลบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง ให้ได้อยู่อย่างร่มเย็นต่อไป ทั้งนี้ในอนาคตทางกรมชลประทานได้มีแผนขยายพื้นที่กักเก็บน้ำเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรม การเป็นพื้นที่ อี อี ซี อีกด้วย